44 นะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์ธรรมดาเรามีอยู่แล้วหน้าร้านนะคะ ถ้าเป็นสีพิเศษพิเศษอย่างเงี้ยนะคะ ที่เราไม่ได้ตัดเขาสั่งทำเราก็ทำให้นะคะ ไซส์ใหญ่ตอนนี้กำลังรวบรวมอยู่นะคะ ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ที่ลูกค้าเดิมๆนี่แหละค่ะเขาเป็นลูกค้าที่เป็นแฟนคลับเนี่ยเราเอาใจขนาดไหนเห็นไหมคะเนี่ยตัดให้เลย พอสั่งตัดเนี่ยเราก็ตัดเลยนะคะ สีครีม สีครีมจะเป็นสีที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ สีครีมหรือสีงาช้างนะคะ ที่มันเป็นตัวสั้นเนี่ยเราจะทำเพื่อที่เราจะได้ใส่กับซิ่นนะคะ มันสวยตรงที่ว่าเราใส่กับซิ่นนี่แหละค่ะ เวลาเราใส่เสื้อเนี่ย เสื้อเนี่ยตัดมาเพื่อใส่กับซิ่นนะคะ มันไม่ใช่ว่าตัวสั้นตัวยาวอะไรนะคะ เราก็ตัดตามส่วนนะคะ รอบอกไซส์ S รอบอกจะอยู่ที่ 34 นะคะ ไซส์ M นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 35 36 ไซส์ L รอบอกจะอยู่ที่ 38 นะคะ ก็ไล่ไปนะคะ ไซส์ XL อยู่ที่ 40 นะคะ 40 แล้วก็เสื้อตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือช่วงไหล่เราไม่ต้องมา fix เลยว่าไหล่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อแขนเลยนะคะ มันเป็นเสื้อแขนเลย มันใส่ได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังแพ็คนะคะกำลังแพ็คให้ลูกค้านะคะ ที่สั่งตัดนะคะ ที่เป็นไซส์ที่ไม่มีอยู่ในร้านนะคะ เราสั่งตัดเนี่ยตอนนี้เรากำลังแพ็ค ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็จับจองกันมาได้ ช่วงนี้เราตัดตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงอย่างที่แม่ค้าใส่นะคะ ตัวสีแดง แดงก็จะเป็นแดงอย่างนี้เลย อันเนี้ยวันนี้เราเอามาให้ดูนี่คือเสื้อที่เราตัดที่ว่าไม่มีในที่เราขาย อันนี้จะเป็นเสื้อตัวใหญ่ไซส์ 46 นะคะ เราก็จะชาร์จตามอันนี้ไปนะคะ เพราะว่าผ้าชิ้นหนึ่งตัดเสื้อได้ตัวหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นไซส์ใหญ่เราก็ต้องใช้ผ้าชิ้นกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการต่อรองกันนะคะว่าเก็บเงินปลายทางเท่าไหร่ จริงๆแล้วเสื้อตัวนี้เดี๋ยวราคาจะอยู่ที่ 650 นะคะ เก็บเงินปลายทางก็อยู่ที่ 700 นะคะ ถ้าไซส์ใหญ่กว่าไซส์ใหญ่กว่า 44 จะเป็น 46 48 อะไรก็สั่งตัดได้ แต่เราก็จะคิดเพิ่มไปตามส่วนนะคะ โดยปกติเราก็จะส่งทางบริษัทแฟลตนะคะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องอื่นเรื่องใดนะคะ แล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาถามเราได้นะคะว่าเราส่งหรือยังหรืออะไรนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะมีกลโกงส่งหมกเม็ดอะไรนะคะ ร้านเราเป็นร้านที่ตั้งมาเป็น10 กว่าปี 20 ปีแล้วนะคะมีความมีรากฐานไม่ต้องกลัวว่าเราจะใช้กลเม็ดกลโกงอะไรนะคะ ไม่มีการโกงนะคะ มีแม้กระทั่งเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็สั่งกันมาได้นะคะ เรามา Confirm ตัวนี้ให้ดูนะคะว่าเรายังตัดเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้เราไม่เคยห่างหายไปไหนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานที่ขายดีในร้านนะคะ ก็มาหน้าร้านก็จะมีไซส์ปกติคือไซส์ตั้งแต่ไซส์ S จนถึง XXL เลยนะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่อก 34 นะคะ จนถึง 44 นะคะ ถ้าเกินจากนั้นก็มาคุยกับลูกค้ามาคุยกับแม่ค้าได้นะคะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เรามาอัปเดตเสื้อที่เรา เคยทำขายนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูท้ายคลิปกันแล้วกันว่าเราอยากได้สีไหนประมาณไหนนะคะ รายละเอียดคุยกันได้นะคะ รอบอกเท่านี้เท่านี้นะ ถ้ามันมีหน้าร้านเราก็ส่งได้เลย ถ้ามันยังไม่มี ถ้าเรามีผ้าเราก็ตัดให้นะคะ เสื้อตัวนี้สั่งได้ตลอดไม่ว่าจะดูเวลาไหนนะคะ ก็คลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้เรามาอัป